Music Show ช่วง Music Playlist
และตอนนี้นะครับมาอยู่ในช่วงของ Music Playlist นะครับและหนุ่มหล่อของเราวันนี้นะฮะที่จะมาพูดคุยกันไม่ใช่ใครที่ไหนกับไบรท์ AF9 ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับนี่ นะครับต้องถามเลยดีกว่านะครับมาช่วงนี้ของเราเราขอ
ครับผม
5 เพลงครับ 5 เพลงที่แบบเป็น playlist ประจำตัวเลยโหคิดฟังแล้วแบบ เพลงของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคครับก็ playlist ที่ชอบฟังใช่ไหมครับเวลาว่างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็เพลงตัวเองก่อนเลยครับผม
เพลงแรก อ๋อขายของหน่อย
<laughs> อย่าเพิ่ง Say No ครับผม
นะฮะ
แล้วก็เพลงที่สองก็
หยุดเพลงแรกเราต้องถามทำไมต้องเลือกเพลงตัวเอง
โอ้โหนี่ฟังบ่อยมากครับ <laughs> ทั้งร้องทั้งฟังนี่คือ ที่ฟังบ่อยเนี่ย ก็คือชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเพลงของตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนว่า พอเราฟังไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนมันมีจินตนาการในหัวครับว่า
ยังไงฮะ
เหมือนถ้าไปงานอีเวนต์ต่างๆอย่างเงี้ยเราร้องเราจะ perform ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราต้องคิดว่าเราเอ๊ะเพลงนี้เดี๋ยววันนี้เราจะแบบเต้นยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่มันจะเกิดไอเดียขึ้น
นะก็เลยเลือกมาเป็นเพลงแรก
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะถัดมาดีกว่าเพลงที่สอง
เพลงที่สองครับI'm Yours ครับ ของเจสันมา
เจสันรัสนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะฮะ
ครับ เหมือนว่าเป็นเพลง เพลงสากลเพลงแรกเลยที่แบบเหมือนว่าไว้ร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ ชอบขนาดว่าต้องฝึกกีตาร์เลยครับ
อ๋อคือตอนแรกเล่นเป็นปะ
ตอนแรกนี่คือก็เล่นเป็นนิดหน่อยจับคอร์ดอะไรอย่างงี้
นิดหน่อยอ๋อแต่ว่ามาต้องเล่นเพราะเพลงนี้
นี่ต้องเปิด YouTube ต้องอะไรเลยต้องดูว่าเขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เลยกลายมาเป็นเพลงที่ชอบเพลงที่สอง
เพลงที่ชอบใช่ครับฟังแล้วมัน อาจจะฟังไม่ค่อยรู้ <laughs> แต่ว่าเมโลดี้มันก็เพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถัดมาครับเพลงที่สามเพลงอะไรเอ่ย
ก็เป็นเพลงชื่อเพลงว่าอะครับ
อ่ะ
ของพี่วันจูทีโซ
อ๋อเออวงนี้มันน่ารักนะ
ใช่ โอ้โหเพลงเพราะทุกเพลงเลยครับแต่ว่าที่ไปเลือก
เออ แล้วทำไมต้องเลือกเพลงนี้อ่ะ
เพลงอะมานี่ก็คือมันแบบ คือที่ฟังบ่อยนะครับเพราะว่าเหมือนว่าจะเอาไปใช้ในงานด้วย
อ๋อคือเราก็แบบร้องเพลงนี้ตามงานตามอะไรด้วย
ใช่ใช่แล้ว คือด้วยดนตรีด้วย แบบลูกเล่นมันอะไรอย่างเงี้ยครับในเพลงมันรู้สึกมันน่าสนใจครับพอฟังครั้งแรกปุ๊บมันก็แบบ
มันโดนเลยนะ
อุ้ยน่าสนนะเพลงเนี้ย
เออก็เลยเลือกมา
เราก็เลยแบบติดใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วถัดมาครับเพลงที่สี่อะครับ
เพลงที่สี่นะครับก็ หน่วงครับผม
หน่วงนะฮะ
ครับ
Room 39
ครับผม
อ้าวทำไมเป็นเพลงนี้อะ
ก็ คือติดตามพี่ๆเขาตั้งแต่ใน YouTube นะครับ
อืมตั้งแต่แบบเขายังไม่มีแบบ
ใช่แบบตอนที่เขาอยู่อเมริกา
อัลบั้มอะไรอย่างงี้ โอ้อันนี้แฟนพันธุ์แท้นะ
<laughs> แบบ คือตอนแรกเข้าไปดู ไม่รู้จักนะครับแบบเห็นแบบภาพคนธรรมดาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
โอ้ทำไมวิวเยอะจังอะไรเงี้ย
อ๋อสงสัยไงเอ๊ะวิวเยัอะ
แล้วเรา สงส ย เราเข้าไปกดดูคลิกปุ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โหเสียงเพราะมาก แบบ
อืม
ร้องแบบโอ้โหแบบเหมือนว่าเขามีพร้อมเลยครับใช่
เหมือนเป็นศิลปินเลยใช่ไหม
ดนตรีก็เล่นเก่งอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีเครื่องอัดอะไรพร้อมเลย เราก็ฟังแล้วมันแบบสุดยอดอะแล้วรอพี่ๆเขาผลิตผลงานมาอย่างเงี้ยแล้วมาเป็นเพลงหน่วงติดใจเลยครับเพลงแรก
ก็โอ้หลากหลายสไตล์นะแต่ละเพลงนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเพลงสุดท้ายเพลงที่5ครับ
ครับผม เพลงสุดท้ายนะครับก็ เพลงคนข้างล่างครับ
คนข้างล่างของพี่เบนป่ะ
พี่เบนชลา
ทำไมชอบเพลงนี้อุ้ยแต่ละเพลงแบบมันก็ไม่ค่อยใกล้เคียงกันนะ
ใช่มันเพราะอ่ะไม่รู้ดิไบร์ทเหมือนไบร์ทก็เป็นคนฟังเพลงหลายสไตล์ครับแต่ว่าถ้าเหมือนถ้าชอบอะไรเงี้ยถ้าชอบไปร้องหรือว่าเล่นอะไรเงี้ยก็จะชอบสนุกสนุกใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเหมือนถ้าฟังบ่อยๆอย่างเงี้ยก็เพลงเพราะๆก็คือคนข้างล่างก็คือแบบ
เป็นดีโวอะไรประมาณนี้เลยนะ
มันแบบ ด้วยดนตรีด้วยอะไรมันแบบ มันเปิดมาแล้วมันรู้สึกแบบ เหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยเพ้ออะไรอย่างเงี้ยครับคนข้างล่างแล้วก็ด้วย ด้วยความหมายมันอย่างเงี้ยไบร์ทก็ชอบครับผม
ถูกใจเลยว่างั้น่
ใช
นะฮะและนี่ก็เลยเป็น5เพลงนะครับของ ไบรท์ AF9 นะกับ Music Playlist นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณไบรท์ด้วยคร
ครับผม ขอบคุณครัับ
บ